อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาเบียร์ ดั้มซิ่งครับ วันนี้ผ้าสาวบีมครับ เติมน้ำมันครับวันนี้ เอส เจ็ดร้อย เราไม่ใช่เติมน้ำมันขี้กากนะครับนี่เติมปั๊มเชลเลยครับนี่ของแท้ครับ ปลาเหลาตังเยอะครับปลาเหลา เติมเชลไปเลย แหม เงินขายรถเกียวปลาเหลาครับเดี๋ยวเติมน้ำมันหมื่นหนึ่งพี่น้องรักเติมน้ำมันเลยเฮา <laughs> ถือจมมาเนาะ หล่อขายรถเกียวปลาเราบ่พ่อครับรักเงินเราเติมน้ำมันรถเทเลอีก บี เจ็ด บี เจ็ด เด้อ มึงอย่าอย่าวาน วี Power เด้อบ่มีเงินจ่ายเด้อเฮา ลงไปเบิ่งลงไปเบิ่งถังมัน ลงไปเลย ไป เดี๋ยวพาไปดู
ลงเลยค่ะ แค่เก้าพันเก้าเก้าสิบเก้า
ครับ เอา เดี๋ยวมาดูครับ เติมเท่าไหร่ไม่รู้ครับ
เอาล้นถังเด้อ ล้นถัง
สั่งยัง
ฟังเหรอ
เติมเท่าบาท
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งไม่มีเงินจ่ายป่ะล่ะ เติมเชลหนึ่งหมื่นครับออกได้ไหม มา โอ้โห ถังปราบเซียน
ของความเซียน เป็นอะไรเหรอ
มันฝามันไม่ค่อยดี เรียบร้อยดี เดี๋ยวกดลงนิดนึง ครับ เอา จัดไป
หมื่นหนึ่งนะ
หมื่นหนึ่งครับ หมื่นหนึ่งน่าจะเต็มถังนะ เอฟ ซี นะ บอกเติมน้ำมันหนึ่งหมื่นพนักงานปั๊มงงเลยครับงงว่าเราสั่งจริงไหมคะผมบอกก็เติมจริงครับหนึ่งหมื่นครับ ไม่ได้โม้ครับ ตอนนี้ก็ ลิตรละสามสิบห้า สามสิบห้าเท่าไหร่แล้วบังบัง สามสิบห้าจุดสองแปดครับ เดี๋ยว น่าจะน่าจะเต็มถังพอดีเลย เอา อาจจะเต็มถังอ่ะ หนึ่งหมื่นอุ๊ รอเพื่อนหมดเลยครับ เดี๋ยวอันนี้น็อตหายหรือเปล่าวะ อู้น็อตหาย โดนขโมยหรือเปล่า
ใครก็จะมา
น็อตหายครับโดนขโมยแน่ๆเลยโอ้ ไม่ไหวครับขโมยน็อต เอส เจ็ดร้อย อันนี้ใช้งานคุ้มมากครับวิ่งดีด้วย ก็ถามว่าน้ำมันก็พอ พอสมควรนะ เอฟ ซี นะ ถ้าเหยียบเหยียบหน่อยก็เหมือนถังรั่วครับพอสมควร <laughs> ธรรมดาครับรถแรงต้องกินน้ำมัน ให้กินลาบกินก้อยก็คงไม่ใช่แล้ว โอ้ สลิงเริ่มออกแล้ว เริ่มออกอาการแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า มันจะเติมได้เท่าไหร่ทางนี้ ตอนนี้ ร้อยยี่สิบสองลิตรแล้วนะครับมันมีน้ำมันเก่าอยู่ เอฟ ซี ตอนนี้ร้อยยี่สิบสองลิตรแล้ว ตกไป สี่พัน ห้าร้อย อาร์ตพอจะมีเงินจ่ายเจ้าบ่ล่ะ สาวบีมกำลังเดินมาครับ ลูกสาวป๋าเหลาครับนี่ ตามกันนะ แม่เป๋าอ่ะ เปื้อนหมดเลยครับดูอ่ะวิ่งตากฝนมามองออกหลอกครับ ธรรมดาครับรถใช้งานครับ จังหวัด เขานำ ดึงเอาน้ำดำขึ้นไปได้ ดึงตูดดึงข้างตูดขึ้นไปยังไง มองไร อู้ อู้ตัดแล้วตัดแล้ว มันจะเต็มแล้วบอก โอ้ ร้อยแปดสิบเก้าลิตรนะครับนะตอนนี้หกพันเจ็ดพันแล้ว เต็มถังไปเลย จัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ ผมอำเด็กปั๊มครับว่าเติมหมื่นหนึ่งที่จริงมันไม่ถึงหรอกครับเพราะว่ามันมีน้ำมันเก่านะ แต่แกล้งเด็กปั๊มครับ บอกเติมน้ำมันหมื่นหนึ่งเด็กปั๊มงงเลยครับเติม หมื่นหนึ่งจริงๆเลย ตอนนี้ก็ตกไปเจ็ดพันกว่าแล้วสองร้อยสองร้อยลิตร เฮ้ เอาพอดีก็ได้ เอาแค่เต็มอ่ะ เดี๋ยวใส่ล้นครับ แสดงว่าน้ำมันเก่าเหลืออยู่ร้อยกว่าครับเพราะว่าทางนี้มันสามร้อยกว่า เดี๋ยว บายครับนี่ ได้เงินปลาเหลาเติมน้ำมันเต็มถังเลย ไม่ต้องห่วงครับ แกไม่รู้หรอกครับ สาวบีมบอกเติมเต็มถังเลยเฮ้าเป็นว่า หาเฮ้าไปหมองอื่นเป็นว่าเติมเต็มถังเลยจัดไป เต็มถังไหมพี่ เต็มเอาเดี๋ยว พนักงานปั๊มถามว่า ไอเสียงเวลาถอยหลังไอมันบอกว่าอะไรเสียงออดถอยญี่ปุ่นน่ะ ผมเลยบอกเขาไปว่า เออ ลบออกไกลๆเดี๋ยวจะขโมยไก่พนักงานขำเลยครับขับกากเลย <laughs> เสียงออดถอย มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะมันแปลยาก เอฟ ซี ก็เลยหลอกไปครับว่าลบออกไกลๆเดี๋ยวจะขโมยไก่ <laughs> พนักงานหัวหลอกกากเลย เดี๋ยว ไปก่อนเด้อยายเด้อ หลอกพนักงานครับบอกว่าเติมหนึ่งหมื่นครับพนักงานงงเลยเติมหมื่นหนึ่งจริงๆนะ <laughs> มันไม่มีใครเติมหมื่นหนึ่งง่ายๆไง เออ เติมไปหนึ่งหมื่นได้ไม่ถึงครับ เอฟ ซี ได้อยู่แปดพันเจ็ดพันกว่ากับแปดพัน สบายครับได้เงินปลาเราเติมเรียบร้อยเต็มถังครับ วันนี้จวดอย่างเดียวครับ ป๋าไม่รู้หรอก ขโมยเลยเราสบายเลย ป๋าก็ให้เงินเติมน้ำมันทีละสองสามพันครับถังมันใหญ่มันได้นิดเดียว ไม่ไหวครับ เอารถเกียวเรามาขายแต่เติมเต็มถังไปเลยเฮา ค่าขนส่งเนาะ เดี๋ยวเราก็จะว่าเอ้าเงินขายรถเกี่ยวเหลือซ้ำนี่ตีเหลือซ้ำนี่แล้วเติมน้ำมันเต็มถังเนาะ
ป้าขอจะกินทุเรียนข้างเซเว่น
อ๋ออยากกินทุเรียนบ่จัดไปเฮาเอาเงินปลาเราซื้อทุเรียนกลับบ้านอีกเฮา <laughs> เฮ้ยสบายแจ๋ว
ข้างเซเว่นนะ จอดให้หน่อยนะ
จัดไป ฮะ
จอดให้หน่อยนะ
โอ้ยบ่จอดแล้วอยากกินกระโดดลงรถแล้วเนาะ
จอดให้หน่อย
บ่ไหวบ่ไหว ก็ช่วงนี้ ยุคนี้มีแต่ของแพงๆครับกับข้าวก็แพงปลากระป๋องก็แพงครับ น้ำมันก็แพง มีแต่เมียครับถูกเสมอนะ เอฟ ซี นะ ก็ต้องทำใจนะครับเนาะ รับประกันยันลูกบวชนะครับผมนี่ โอ้ยได้น้ำมันเต็มถังแล้วไปอย่างเดียวได้ป่ะนี่ผู้ใดมีงานมีการเอิ้นใส่บริการได้ด้วยครับเด้อเบอร์เก่าครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สอง ผู้ใดอยากซื้ออยากขายรถครับอยากซื้อก็โทรมาอยากขายก็โทรมาครับรับปรึกษาทุกปัญหาครับยกเว้นเรื่องผัวเด้อพี่น้องโทรมาเลย เอาคลิปนี้ก็ พอสมควรสมควรเนาะก็เดี๋ยวผมจะต้องขับรถแบบจวดๆหน่อยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียดัมซิ่งด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ